สบายดีพี่น้องบ่สุทุกคนบ่ส่งสุบอนแคบหมูมาเนี่ย สบายดีพี่น้องบ่สุทุกคนบ่ส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้มากินตำ ตำแตงใส่กระถั่วนะจ๊ะน้ำไผ่ว่าเด้อจ้ะเด้อซ่องซ่องนี่ซ่องสาวลาวพา แซ่บเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะมามามากินตำ ถั่วน้ำไผ่ว่าจ้ะพี่น้องจ้ะมามา ตำถั่วตำแตงผสมกันจ้ะ มามาจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสีมืดมืดแปะหน่อยหนึงเด้อจ้ะ มามา กินน้ำกันจ้ะ แคบหมูพอ พักกินกับกับพักสะอมเลยพี่น้องจ๋านี่ ผมมันอ่อน มามามา แซ่บ มาแซ่บเหมือนกันจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเลย มากินปลาแหลกหลายมือ เฮ้ โอ้ขอโทษขอไปพี่น้องจ๋า อะไรคิดถึงเนาะ โอ้ย ตุนโทรหาบ่ ฮะ อืม มาเถอะ มามา มาแซ่บเหมือนกัน กินมาเห็นหนา เพราะส่วนมันอ่อนเนี่ยพี่น้อง มันสั่นเนี่ย มันอ่อน เมื่อกินได้เมื่อเดี๋ยวหิวไหล มาตลาดเล่นนวลเด้ พี่น้องติดตามอีกสองเลยเด้อ ของสาวลาวพาแซ่บเลยจ้ะ เพิ่นเลย มาแม่ มาว่าป้ามาแม่มึงดู หน้าปลาแห้งนะ ป้ามา
ไปหมดเลยแม่นบ่
อืม พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ปลาแห้ง อันนี้สองร้อยยี่สิบเลยนี่ ประมาณครึ่งกิโล มาถึงหรอกอันนี้เนี่ยอันนี้แปดขีดจ้ะ ปลา ปลาแห้ง มันเอิ่นเป็นปลาแก้วนะพี่น้อง ปลาซิ่วแก้วนะ ปลาซิ่วแก้ว อ่า กินได้เลยพอ แห้งจนกรอบเลย ซื้อไป ฝากให้น้องตูนฝากให้แม่ไปบ้าน ห้าร้อย ซื้อไม่ครบห้าร้อยแล้วไปส่งไปที่นี่เดี๋ยว ห้าร้อยแล้ว สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบหลายเดี๋ยว มันหน่อย สองร้อยสองร้อยสี่ตังกัน สองร้อยสี่เขาตังเป็นกิโล สองร้อยยี่สิบเป็น พวงยี่สิบบาทจ้ะ แซ่บ เที่ยวแก้ว แกงเฉพาะกันเนาะ แกงแต่อันน้ำมัน อ่อนๆสิ ตำถั่วผสมแตง หิวแห้งได้พี่น้องเลย ปวดกินได้มือเลยปวดขาหลายบ่กล้ากินหิวได้มันทนไว้ ผักส้มอ่อนๆบ่แม่น้ำเด้ เพราะว่ามันอ่อนอยู่ ถ้ากระโปรงแล้วพอจะเก็บเลยฮะ ให้พริกดิบ สามสิบเม็ด บ่เผ็ดเลยพริกขี้หนูสวนผัก หิวแห้งพี่น้องเอ้ย ไม่สนหรอก ปวดก็ปวดซะ ปลาแดกดำปื้อๆ ปลาแดกไม่จิ้ว อืมเผ็ดไปทีเนี่ย แต่พี่น้องจ๋า คลิปมันขอจบไปเพียงอยู่แล้วพี่น้องเด้อ มันยากเลยล่ะ คลิปมันก็จบเพียงอยู่แต่พี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่างเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวลาวพาแซ่บแล้วพี่น้องนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่จะมาติดตามแพรว่าจ้าคลิปมันก็จบไปเพียงเท่านี้จ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆจ้า